สวัสดีวันที่ 3 เมษายน 2566 ครับ ตอบคอมเมนต์นี้เนาะนะครับ ก็ขอบคุณคอมเมนต์ด้วยนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันเนาะแต่ว่าในกรณีนี้อย่างไม่ว่าเจอจ่ายจบนะครับ บริษัทที่ถูกถอนใบอนุญาตไปแล้ว หรือบริษัทที่ฟื้นฟูกิจการอยู่นะครับ ที่ประกอบกิจการอยู่หรือว่าบริษัทประกันทั่วไป ถ้าเราจะได้ ตามสัญญาหรือว่า สินไหมตามสัญญาเนี่ย จะไม่กรณีไหนนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะครับ ถ้าเราไม่ติดตามไม่หรือว่าเพิกเฉย หรือว่าไม่เรียกร้องนะครับ ถ้าเป็นกรณีปกติทั่วไปอะอย่างประกันเราเนี่ยถ้าเราไม่ทำเรื่องเคลมไม่ยื่นเอกสารไม่ทำตามขั้นตอนเนี้ยโอเค บริษัทประกันอยู่ดีๆเขาจะจ่ายเราแบบง่ายๆเนี่ย เขาไม่จ่ายหรอกครับ คือเราต้องรักษาสิทธิ์ตัวเองนะครับ บริษัทเขาก็ต้องรักษาสิทธิ์ของเขาเหมือนกันนึกออกไหมฮะแต่ถ้าเป็นกรณีนี้ ที่จะต้องทวงหนี้ที่กปวเนี่ยถ้าเรายื่นเอกสารครบรอเขาตรวจเอกสารอันนี้อาจจะใช้เวลาแต่กปวต้องจ่ายนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่จ่ายเนี่ยมันระบบประกันมันจะขาดความเชื่อมั่น มันจะไม่ดูแบบคือซึ่งสิ่งที่สำคัญเลยคือระบบประกันคือเขาต้องการความเชื่อมั่นของ ประชาชนที่จะทำประกัน นึกออกไหมฮะมันจะทำให้ประกันเนี่ยมีความเชื่อมั่น มากขึ้นไม่ว่าจะกรณีอะไรก็แล้วแต่ก็ ผู้เอาประกันเนี่ยก็ต้องได้รับการปกป้องสิทธิ์หรือว่าได้รับ สิทธิผลประโยชน์ตามที่ตัวเองควรจะได้นะครับ ส่วนบริษัทที่ฟื้นฟูอยู่เนี่ย ก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย ฟื้นฟูกิจการหรือล้มละลายนะครับ ที่เขาทำได้แล้วเราก็ต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะครับ ถ้าเราทำประกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นประกันวินาศภัยหรือว่าประกันชีวิตนะครับ ตามเงื่อนไขตามสัญญานะครับ หรือว่าขั้นตอนการเรียกร้องสิทธิ์การเคลมสินไหมการอะไรเงี้ยถ้าเรา ทำความเข้าใจแล้ว เรารักษาสิทธิ์ของตัวเองนะครับก็ต้องคู่ควรที่จะต้องได้รับสิทธิผลประโยชน์ตามสัญญาที่เราตกลงกันไว้นะครับ หลายท่าน เสียโอกาสในการเรียกร้องสินไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพรบก็เหมือนกันนะครับ ด้วยความที่ไม่ทราบแล้วก็อาจจะแบบขี้เกียจหรือไม่รักษาสิทธิ์ตัวเองขี้เกียจยื่นแล้วรำคาญหรืออะไรเงี้ยครับก็อาจจะทำให้ยกผลประโยชน์ให้กับบริษัทประกันไปอย่างนี้เราต้องรักษาสิทธิ์ตัวเองครับขอบคุณครับ